ไป ก็สวัสดีค่ะ ช่อง BeakBun Studio ขอยินดีต้อนรับทุกคนที่หลงเข้ามาดูในคลิปเรา อันนี้ คลิปของเราคลิปแรกเนี่ยเป็นคลิปเปิดตัวแนะนำเลยว่าช่องเราทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไร เราเป็นใคร เราทำอะไร อันดับแรกแนะนำกูต้องแนะนำตัวก่อน โอเค สวัสดี อันนี้เราชื่อมุกนะ เราเป็นเจ้าของช่อง ที่จริงมีอีกคนนึงชื่อตั้งโอ แต่ว่า ตั้งโอไม่ว่าง ตอนนี้เราก็เลยมาเปิดตัวคนแรกก่อน โอเค รู้เรื่องนะ ทีนี้ ช่อง BeakBun Studio เราทำเกี่ยวกับอะไร คอนเทนต์ของเราคือ เป็นคอนเทนต์ท่องเที่ยว เดินเที่ยวก็คือเหมือนเวลาเราไปเที่ยวไปกับเพื่อนคุยเล่น แล้วก็ให้ความรู้ด้วยว่าไอสถานที่เราไปอ่ะมันเกี่ยวกับอะไรเราทำไอที่เนี้ยมันมีอะไรน่าสนใจเว้ย พูดถึงจุดเด่นของสถานที่นั้น อันนี้มาร์กไว้ ช่องเราทำคอนเทนต์เกี่ยวกับวัด ล้วนล้วน สถานที่ท่องเที่ยวที่เราจะไปเนี่ยเกี่ยวกับวัดล้วนๆวัดล้วนไม่มีอะไรผสม นอกจากเราจะเล่าว่าวัดเนี้ย มันตั้งอยู่ที่ไหน มันมีข้อดีอะไร มีประวัติยังไง แล้วก็จะเล่าเกร็ดเล็กๆน้อยๆของตัววัดด้วยว่าไอ้ตัวรอบๆวัดเนี่ยมันมีอะไรบ้าง มันมีของกิน มันมีประวัติ มันมีอะไรนู่นนี่นั่น วัดแรก ที่เราจะพาไปทุกคนไปดูเนี่ยคือวัดสายมินิมอล ฟังไม่ผิดวัดสายมินิมอล มินิมอลจริงๆ ก่อตั้งมา100 ปีไม่มีอะไรเลย มันเป็นวัดที่แบบมันนอกมันนอก มันบ้านนอกจริงๆ <laughs> คือมันตั้งอยู่ คือไอตัววัดเนี่ย มันตั้งอยู่ที่อยุธยา อำเภอท่าเรือ เป็น บ้านแม่ของเราเอง คือ พูดถึงอยุธยามันก็จะมีวัดหลายวัดที่แบบทุกคน คืออยุธยามันเป็นจุดเริ่มต้นของวัดที่แบบ วัดใหญ่ๆ วัดประวัติเยอะๆ วัดแบบ วัดดังๆอ่ะ แต่วัดที่เราพาไปเนี่ยมันเป็นวัดที่แบบเล็กๆ เล็กไม่พอ ไม่มีวัดอะไรเลย แต่หาไม่ใช่ ไม่มีประวัติเลยนะ คือมันมีประวัติอะไม่งั้นจะมาเป็นคลิปนี้ได้อะมันมีประวัติแต่ว่าเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง โอเคนะ โอเค ทุกคนมา คือถึงไหนแล้วนะ เล่าประวัติ ก็คือเรารู้คร่าวๆแล้วใช่ไหมว่าวัดช้างเนี่ยมันอยู่ที่อยุธยา อำเภอท่าเรือ ตำบลสารลอย ทีนี้เราก็จะมาเล่า ทีละอย่างก่อนนะ หลังจากที่เราเข้าซอยต่อเข้าไปเนี่ย สองพอยแรกที่แกจะเห็นก็คือ ตัว ตัวอารามใหญ่ที่ตั้งอยู่ข้างๆทางขวา แล้วก็ตัวองค์พระใหญ่ ตัวองค์ใหญ่ไอตัวองค์พระใหญ่เนี่ย ท่านมีชื่อว่าหลวงพ่อดำ หลวงพ่อดำเมื่อก่อนเนี่ย หลวงพ่อดำเมื่อก่อนตัวองค์พระแกจะเป็นสีดำ แต่ว่า ปัจจุบันแกก็ปัจจุบันเนี่ยเขาถมแกให้เป็นสีทองแล้ว อันนี้เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆเสริมให้นะ ก็คือ แกจะสังเกตเห็นว่า ไอตัวหลังตัวหลวงพ่อจะมีต้นโพเล็กๆอยู่ ก็คือไอตรงจุดเนี้ย อันนี้สำคัญนะ อันนี้เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆเผื่อคนที่แบบไม่รู้ ไอ้ต้นโพเล็กๆเนี่ย คือไอ้พระพุทธเจ้าอะตอนที่ท่านตรัส ไม่แน่ใจ ตรัสรู้ตอนที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้เนี่ย แกตรัสรู้ที่ใต้ต้นโพไงแล้วทีเนี้ย เมื่อก่อนหลวงพ่อดำอ่ะ แกเป็น เขาตั้งแค่แกเดียวๆเลยไม่มีอะไรเลยแล้วทีเนี้ย เขาก็เลยว่า ปลูกต้นโพหน่อยวะเอาข้างหลังมาไว้ข้างหลังก็คือเป็นสัญลักษณ์ที่แทนว่าแบบ เขาเรียกว่าไงอะ ให้ตัววัดมันเจริญรุ่งเรืองไงเป็นที่เลื่อมใสให้พวกชาวบ้านอะไรมา เวลามาวัดอย่างเงี้ยก็คือเวลา เข้าไปวัดเขาก็จะมีส่วนใหญ่ถ้าเกิดสังเกตนะวัดเนี่ย ที่เขาส่วนใหญ่ปลูกกันนะจะเป็นต้นโพ ซึ่งต้นโพเนี่ยก็มันก็อิงมาจากไอตอนที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้เนี่ยก็คือมีต้นโพ รอ สูงตั้งงาอยู่เหนือหัวท่านเป็นแบบ ร่มไทรเนี่ยก็เป็นเสมือนว่าเอ้ย วัดเนี้ย โอเพนนะเป็นที่เป็นสถานที่ร่มไทรให้ทุกๆคนก็แบบ เจอแล้วไม่ดีก็เข้ามาเนี่ยปัดเป่ามาไหว้พระมาก็เป็นที่ร่มไทรจิตใจให้กับผู้คน มา แล้วก็ พอเดินลึกเข้าไปอีก ก็จะมี แกจะมีมันจะมีเมนอยู่ ไอเมนตรงเนี้ยเมื่อก่อนก็ไม่มีเหมือนกันเมื่อก่อนไอ ที่จริงวัดเนี่ยเมื่อก่อนไม่เคยมีมันไม่มีเมนมีแต่ลุง เมื่อก่อน <laughs> กูพูดเมื่อก่อนเยอะมากคือก่อนที่จะมีเมนเข้ามาเนี่ยวัดเนี้ยมันเคยเป็นโรงเรียน เป็นทั้งโรงเรียนแล้วก็เป็นวัดแบบ คอยนอกจากแบบจะทำบุญทำ อะไรเขาเรียกว่าไงประกอบพิธีทางศาสนาด้วย ไอตัววัดเนี่ยก็ยังเป็นมีโรงเรียนที่แบบสอนความรู้ให้แบบเด็กๆที่อยู่โดยรอบ แต่ทีเนี้ยเขาอะรื้อโรงเรียนทิ้งไปแล้วก็สร้างเมรุมาให้ ประกอบพิธีศาสนาให้แบบมันครบๆหน่อยคือ ไม่ก็รู้ใช่ไหมว่าเมรุมีไว้ทำอะไรโอเครู้ใช่ไหมทีเนี้ยแต่ว่า คือเมื่อก่อนมันก็มีประกอบพิธีศาสนาเหมือนกันแหละแต่ว่ามันไม่ครบไงแล้วพอถึงเวลาที่แบบสมมติมีคนตายใช่ไหม แล้วเขาแบบเขาไม่สามารถประกอบพิธีศาสนาแบบ นี่ได้ไงเขาก็ต้องแบบเคลื่อนย้ายตัวแบบไปอีกที่หนึ่งซึ่งวัดที่ที่จะไปไอ้โดยรอบเนี่ยมันไกลมากเว้ย เขาก็เลยแบบ เฮ้ย รื้อโรงเรียนทิ้งแล้วสร้างเมรุดีกว่า อันนี้เป็นต้นไม้ที่แบบอยู่เก่าแก่คู่วัดเลยคือต้นตะโกต้นตะโกแม่เราเล่าว่า ไอ้ต้นเนี้ยอยู่ตั้งแต่เขาเด็กๆอ่ะจนแบบเขาแต่งงานมีผัวมีแล้วก็มีเราเนี่ยไอ้ต้นเนี้ยมันก็ยังอยู่เป็นร้อยปีอ่ะ นี่คือแบบไปถ่ายรูปได้นะต้นสวยมาก แล้วก็ <laughs> เก่าแก่ด้วยเก่าแก่มันเก่าแก่ของคู่วัด แล้วก็ มีอะไรอีกวะ เจ้าอาวาส เจ้าอาวาสวัด เจ้าอาวาสวัดนี้คนเอาคนปัจจุบันเนี่ย เขาจะเรียกว่าแกเขาเรียกว่าไงอะ เป็นคนดัง <laughs> ประจำหมู่บ้านเลยนะคือว่าแบบมีอะไรก็จะเรียกลุงอาหลงอา ซึ่ง อันนี้ก็มาจากแม่เหมือนกันแม่เล่าว่าตัวหลวงอาเนี่ย แกเป็นคนที่แบบบวชตั้งแต่เด็กจนโต บวชตั้งแต่เด็ก เป็นเณร แล้วก็ เป็นพระแล้วก็เป็นเจ้าอาวาสก็คือแกอยู่กินอยู่กับวัดมานานมากแล้วก็ความสามารถพิเศษของหลวงอาก็คือแกเป็นพระที่แบบเจิมรถเก่งมาก คือนอกจากจะแบบ คอยสอนคอยแบบ เขาเรียกไงให้เขาเรียกว่าให้อะไรวะ ให้ศีลให้พรกับคนที่เข้ามาในวัดเนี่ย แกก็ยังเป็นครูที่แบบสอนพวกรถพวกเนี้ยให้คนพวกชาวบ้านเนี่ย อันนี้ก็ขอจบเกี่ยวกับการนำเสนอของวัดตัวของตัววัดช้างนะ ว่ามีประมาณ คือข้อมูลก็ที่รู้อ่ะมันมีประมาณนี้แหละ คือ อันนี้คือข้อมูลทั้งหมดที่พอจะหามาได้นะคือมันมีแค่นี้แหละคือ นั่นแหละ ขอโทษ คลิปหน้าก็ติดตามชมว่าเราจะพาไปวัดไหน รับรอง ประวัติเยอะ จะเยอะมากขึ้น คลิปเปิดตัวให้มันดูมินิมอลมันเล็กๆก่อนไง แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปให้มันใหญ่มันขยายไปทีหลัง โอเค แค่นี้นะ ไม่เอา อย่ามองอย่างนั้น โดนหมาล้อมแล้วอะ มันมาใหญ่เลย ไม่เอา ไม่กัด ไม่กัด ไม่เอา เป็นหมาที่ดี มึงเป็นหมาวัด คุณคะ คุณเป็นหมาวัด คุณต้องไม่กัดคน